Once upon a time, there was a kind and gentle girl named Cinderella. After her mother passed away, her father remarried a woman with two daughters. These stepsisters were cruel, and they made Cinderella do all the housework. Day and night she cleaned, cooked, and served them. Yet Cinderella never complained. She remained kind and hopeful. One day, news came that the king was holding a grand ball. All young women in the kingdom were invited, for the prince would choose his bride. The stepsisters dressed in their finest gowns and laughed at Cinderella. "You cannot go," they said. Cinderella was left behind, crying alone. Suddenly, a fairy godmother appeared. With a wave of her magic wand, Cinderella's rags turned into a beautiful gown, and glass shillers shone on her feet. A pumpkin turned into a golden carriage, and mice into horses. The fairy godmother warned her, "Remember, my dear, you must return before midnight, or the magic will disappear." Grateful, Cinderella thanked her and went to the ball. At the palace, everyone was amazed by her beauty. The prince danced only with her. They talked, laughed, and felt as if they had known each other forever. But as the clock struck twelve, Cinderella hurried away, losing one glass shiller on the steps. The prince searched the kingdom, determined to find the girl. At last, he came to Cinderella's house. The stepsisters tried to squeeze their feet into the shiller, but it did not fit. When Cinderella tried, the shiller fit perfectly. She took out the other glass shiller, and everyone gasped. The prince knew she was the one. He lifted her hand and declared his love. Soon after, they were married, and Cinderella lived happily ever after in kindness and joy.
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กสาวแสนดีและอ่อนโยนคนหนึ่ง นามว่าซินเดอเรลล่า หลังจากแม่แท้ๆของเธอเสียชีวิตไป พ่อได้แต่งงานใหม่ และภรรยาใหม่ก็มีลูกสาวสองคน ลูกสาวเหล่านั้นใจร้ายและมักรังแกซินเดอเรลล่า พวกเธอบังคับให้ซินเดอเรลล่าทำงานบ้านทุกอย่าง เช้าจรดค่ำ เธอต้องกวาดบ้าน ทำอาหาร และคอยรับใช้ แต่ซินเดอเรลล่าไม่เคยบ่นโกรธ เธอยังคงใจดีและมีความหวัง วันหนึ่ง มีข่าวจากพระราชาว่า จะจัดงานเลี้ยงใหญ่ในพระราชวัง เชิญหญิงสาวทั่วทั้งอาณาจักร เพื่อให้เจ้าชายได้เลือกคู่ครอง พี่สาวใจร้ายทั้งสองแต่งชุดสวยหรู พร้อมหัวเราะเยาะซินเดอเรลล่าว่า เจ้าไม่มีวันได้ไปหรอก พวกนางพูด ซินเดอเรลล่าถูกทิ้งให้อยู่ลำพัง น้ำตาไหลด้วยความเสียใจ ในขณะนั้นเอง นางฟ้าแม่ทูลหัวก็ปรากฏตัว และโบกไม้กายสิทธิ์ เสื้อผ้าเก่าขาดของซินเดอเรลล่าก็กลายเป็นชุดราตรีงดงาม และรองเท้าแก้วแวววาวปรากฏขึ้นที่เท้าของเธอ ฟักทองกลายเป็นรถม้า และหนูก็กลายเป็นม้า นางฟ้าแม่ทูลหัวเตือนว่า จำไว้นะลูกเอ๋ย เวลาเที่ยงคืนเมื่อใด เวทมนต์จะหายไป ซินเดอเรลล่ากล่าวขอบคุณและรีบเดินทางไปงานเลี้ยง ที่พระราชวัง ทุกคนตะลึงในความงามของเธอ เจ้าชายเต้นรำกับเธอเพียงผู้เดียว ทั้งสองหัวเราะ พูดคุยราวกับรู้จักกันมานาน แต่เมื่อเสียงนาฬิกาดังขึ้นบอกเวลาเที่ยงคืน ซินเดอเรลล่าต้องรีบวิ่งกลับบ้าน รองเท้าของเธอข้างหนึ่งหล่นไว้บนบันได เจ้าชายออกตามหาทั่วอาณาจักร เพื่อตามหาหญิงสาวในคืนนั้น ในที่สุดก็มาถึงบ้านของซินเดอเรลล่า พี่สาวทั้งสองพยายามสวมรองเท้า แต่ก็ไม่พอดี เมื่อถึงคราวซินเดอเรลล่า รองเท้าก็ใส่ได้พอดีอย่างสมบูรณ์ เธอยังหยิบรองเท้าแก้วอีกข้างออกมาให้ทุกคนเห็น เจ้าชายรู้ทันทีว่า เธอคือคนที่ตามหา พระองค์จับมือเธอและประกาศความรักต่อหน้าใครๆ ไม่นานนัก ทั้งสองก็ได้แต่งงานกัน และซินเดอเรลล่าก็มีชีวิตที่เปี่ยมสุขตลอดไป ถ้าชอบนิทานเรื่องนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง นิทานสอนภาษาด้วยนะครับ ราตรีสวัสดิ์ ฝันดีครับ